โอ้โหพี่น้อง ดูฮะดอกบานหลายดอกแล้วหลายช่อแล้ว สวยงามมากๆฮะนะเนี่ย เริ่มแย้มบานสวยๆให้ชมกันแล้ว กุหลาบกระเป๋าปิดนะ ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับต้นจิกไงในสวนของโรงพยาบาลเนี่ย สวยงามจริงๆฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ยามเย็นๆนะเล็กก็ พามาเดินในสวนของโรงพยาบาลแล้วก็มาไหว้พระกันด้วยนะนี่ฮะ ก็เป็นพระพุทธชินราชจำลองนะ ที่ สร้างขึ้นใน สวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ ก็เป็นจุดที่ ถือว่าให้ ผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยนะ มา ไหว้ขอพรนะ เผื่อบางคนที่ต้องการที่พึ่งทางด้านจิตใจนะ นี่แหละก็เป็นมุมถือว่าสบายๆนะ น้าเล็กก็ ผูกเกาะกล้วยไม้นะตามต้นไม้ที่อยู่รอบๆสวนเนี่ยเยอะแยะเลยนะแต่วันนี้ น้าเล็กก็พามาดู กล้วยไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้นะ ตอนนี้เป็นกอใหญ่แล้วเพราะผูกไว้หลายปีแล้วนะ เป็นกล้วยไม้ตระกูลกุหลาบนะ ก็ ตัวนี้เป็นกุหลาบกระเป๋าปิดนะ มันก็จะมีทั้งกุหลาบกระเป๋าปิดกุหลาบกระเป๋าเปิดนะกุหลาบเหลืองโคราชกุหลาบโอ้โหเยอะแยะนะ นี่ก็หนึ่งในตระกูล กุหลาบนะ หรือภาษาวิทยาศาสตร์ก็คือแอริเดสนะก็ลองไปค้นดูนะ นี่ฮะ ก็ มาผูกเกาะแบบง่ายๆนะเนี่ยเอามาผูก นะ เขาก็ รากเขาก็จะเกาะตาม เปลือกนะเปลือกของ ต้นจิกนะแล้วก็ ยึดนะ นี่แหละ วิธีธรรมชาติก็ น้าเล็กผูกเกาะเอามาพาดไว้เฉยๆนะ แล้วก็ใช้เชือกผูกยึดไว้ไม่ให้มันร่วงแค่นั้นเอง เดี๋ยวรากของมันก็เดินนะเดินไปเองนะ นี่ โอ้โหมี ตรงนี้ มี ไม่แน่ใจว่าเป็น เฟิร์นหรือว่า กาฝากนะตรงนี้ นะแต่ไม่มาดูกล้วยไม้เราดีกว่านะ เนี่ยฮะ ผูกเกาะง่ายๆใครที่คิดจะผูกเกาะกล้วยไม้ก็ลองทำดูนะ เกาะในที่ที่มันโปร่งลมโปร่งลมโกรก แสงส่องได้ทั่วถึง โดยเฉพาะยามเช้านะ นี่ ปุ๋ยน้ำ อาจจะไม่ต้องถ้าเป็นกล้วยไม้ที่เป็นกล้วยไม้สายพันธุ์ป่านะอย่างตระกูลกุหลาบเนี่ย ไม่ต้องฮะ ให้เทวดาเลี้ยง เป็นไงฮะเนี่ยดอกสวยๆหอมๆเนี่ย กลิ่นเหมือนกุหลาบนะ ที่บอกว่ากระเป๋าปิดคือตรงเนี้ยเนี่ย เขาจะมี เหมือนกระเป๋า ที่ใส่ อับ เกสรของเขานะ มันปิดไว้ นะ มันไม่อ้าให้เห็นนี่ เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะมันปิดไว้ นะ มันก็จะเปิดแย้มตอนที่บานสุดๆนะ มีรูสักนิดหนึ่งก็ให้ ผึ้งให้แมลงเข้าไปผสมเกสรได้ เนี่ยเขาเรียกว่ากุหลาบกระเป๋าปิด ดอกมันจะถี่กว่ากุหลาบกระเป๋าเปิดนะ ใครที่เคยเห็นกุหลาบกระเป๋าเปิดนะมันก็จะดอกที่ค่อนข้างห่างบานใหญ่กว่า นี่แหละสวยๆเดี๋ยวน้าเล็กจะ ซูมให้ดูใกล้ๆนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนภาพเป็นถ่ายเดี่ยว